นี่วันที่ 15 กุมภาพันธ์
อย่างที่น้องตูนบอกไปนะครับว่าก่อนที่เราจะได้ไปพบกับความบันเทิงด้านบนเวที
69 นะครับตอนนี้เป็นลาน ดอกไม้ <laughs> เจ้าอู่ทองนะครับ
เรามีบูธตัวอย่างแล้วกันเพราะว่าถ้าหากว่าให้
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ก็
เราพูด 60บูธวันนี้ไม่ต้องชมอะไรเลย
มีช้างด้วย ลานพระธรรมครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
เพราะว่าร้านค้าเยอะมากๆ
ตรงนี้เป็นจุด
ค่ะ
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่คัดแล้วคัดอีก
ไฮไลท์ใหญ่ๆนะครับตรงนี้ก็วัดพระมงคลบพิตรหมุนนะครับอันนี้ก็เป็นวัดพระศรีสันเพชรนะครับ ข้างหลังก็เป็น
ถูกต้องค่ะ
วังโบราณ
นะครับอ่ะมาถึงบูธแรกกันก่อนนะคะเราอยู่กันที่บูธของอมฤ
วังอยุธยานะครับ คนไม่ค่อยรู้จักกันเพราะว่าพาไปชมนะครับ
ตรส
อมฤตรส
เดี๋ยวจะทราบผู้ทราบกินนะครับ
มีชื่ออ่านยากเลย
เลิศ
อมฤตรสน้ำสมุนไพร
เดี๋ยวติดตามไปเลยครับ
เลิศชื่อแปลว่าอะไรคะคุณพี่หนูอยากรู้อมฤตรส
วันนี้ คล้ายๆกับวันนั้น
นี่ก็เป็นลานวัฒนธรรมนะครับ อันนี้วัด
ค่ะ
นะแก้วละ 300 บาท
จุดนี้ก็
เฮ้ยได้เหรอ
30 บาท
เกษตร
ราคาจับต้องได้
ปลอดภัย
ค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสวยงามครับ
รสชาติเอาคร่าวๆได้ไหมฮะอย่างแก่นไม้ฝางรสชาติเป็นยังไงครับ
โอ้อันนี้ก็สวยครับยอยศยิ่งฟ้าอยุธยาโลก ครับ นี่ก็อังการลุงเด็กๆครับ
เพราะว่าเป็นคนไม่มีหัวใจ
นี่ก็ ไปเรื่อยๆนะครับ
มีคนดูแลหัวใจคนอื่นแล้ว
วันนี้อุโมงค์เนี่ยจะสวยจะสวยแบบนี้ครับ
แสดง แก่นไม้ฝางกันก่อน
เกษตรปลอดภัยครับ นี่เรามาดูผักปลอดสารมาจุดนี้ก่อนฝั่งนู้นแล้วค่อยตามไปจังนะครับอันนี้ก่อน อันนี้มา สมาร์ทฟาร์มเกษตร จังหวัด ครับ อันนี้บึงพระรามนะครับบึงพระราม นะครับบึงพระรามเคยไหม อันนี้ก็มีขายต้นไม้นะครับ
แช่น้ำมันง่ายดีเอาไปใส่โฟมแล้วให้มันลอย
นะครับเกษตรกับของกิน นี่ของกินครับ ช้างครับเที่ยวช้างนะครับขึ้นช้างกันครับ Thank you thank you <laughs> thank you thank you <laughs> มาอีกแล้วครับโอ้ของแท้ครับ โอ้ช้าง อันนี้เกษตรครับยังสมาร์ทฟาร์เมอร์อยุธยาครับ โอ้ ต้นไม้ครับเต็มเลยครับเนี่ย ของกินครับ โอ้ นี่ของกินซื้อขายเพียบเลยครับ ชมไปเรื่อยเลยครับ 15 กุมภาพันธ์68ครับเวลา69 15 กุมภาพันธ์69ประมาณ 5 โมงครึ่งตอนเย็น 17:30ครับตอนนี้ผมมาเดินชมในส่วนที่เป็น อาหารต้นไม้นะครับแล้ว ก็อยู่บริเวณไหนหนึ่งเป็นบึง ต้องไปถามนี่ข้าวหลามข้าวหลามโอ้ข้าวหลามของแท้ครับข้าวหลาม แท้ครับ โอ้ส่วนกินอันนี้ส่วนอาหารยังกินครับ ข้าวหลามกะทิสดครับ โอ้ ใช้วิทยายุทธครับ ตีให้แหลกครับ โอ้ใหญ่มากยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ แรงมากของแท้ครับ <laughs> เคยมาไหม
มีลูกชูไม่เคยค่ะ
เคยมาไหม ไม่เคยมา
ครั้งแรก
พญาบรรลือเอ้ยคุณชื่อพญาบรรลือ ที่ไหนก็มีแพะกระต่ายหมูน้อย <laughs> วัดธรรมิกราชเอ้ยเคยได้ยินนี่ เนาะพญาธรรมิกราชไง พญาโอ้นี่วัด
เราน่าจะต้องเดินยาวไปนู่นใช่ไหม
โอ้นี่อุโมงค์นี่ไง
แล้วก็
แล้วก็วนกลับ
เราก็ต้องเดินย้อนกลับมา
ไม่รู้ย้อนหรือเปล่าไม่รู้
เพราะว่าเราจะไปตรงเส้นนู้นไง
ใช่
ต้องเดินย้อนกลับ
วนมาดูก่อนตอนนี้กลางวันดีแล้วมาดูกลางวันก่อน แล้วก็วนมาอีกรอบโอ้โหอันนี้อาหารการกินครับ อาหารการกินนะครับ โอ้นี่อีกร้านหนึ่ง อันนี้มีกระต่ายด้วยครับ ป้อนอาหาร โอ้อุโมงค์ยักษ์ครับ โอ้ โหใหญ่โตโมโหลานครับ วิทยา วัดธรรมิกราช วิทยามหามงคล โอ้จังมาเที่ยววัดเนี้ย โอ้ขวามือเป็นเกษตรปลอดโอ้อันนั้นเป็นลานเกษตรเวทีเกษตรนะครับ โอ้ อันนี้ก็ผ่าน อันนี้จุดบริเวณอาหารโอ้เพียบเลยครับ
มีหลายจุดนั่นเองเขาถึงบอกว่าไม่สามารถจะอธิบายได้
โอ้อาหารกันกินเพียบเลย <laughs> หลายๆจุดนะครับ
เพราะว่าอธิบาย้ไปก็ไม่สามารถ
โอ อะไรวะ ว่าหน้าวัดธรรมิกราชนะครับสนาม นี่ วิทยาลัยพระนครศรีอยุธยาเทคนิคครับเทคนิคพระนครศรีอยุธยาอยู่ด้านข้างซ้ายมือผม ฮัลโหลกาย โอ้ของแท้เลยครับ มะขามเทศ80 บาท ของแท้ของแท้อร่อย จ้าครับ นี่ก็ผ่านตลาดครับ ประมาณนี้ <laughs> ไม่เคยมาครับเนี่ย15 กุมภาพันธ์69นะครับ นู่นตลาดย้อนยุคโอ้มีตลาดย้อนยุคด้วย นี่ก็ มีกาแฟมีดนตรีนะครับ ผมวิ่งตามถนนไปเลยครับ ผ่านมาก็เจอเจดีย์ครับ โอ้ยาวเหยียดนะครับ ตลาดครับ นี่ก็จุดขายของยาวครับเป็นกิโลเลยครับ ช้างครับช้างเผือก ไม่ใช่ครับช้างทาสีทาปูนครับ ช้างเตรียมตัวแสดงนะครับ พระนเรศวรมั้ง เนาะ